แน่นอนครับ พวกเขาจะมาเปิดการแสดงแฟนคอนเสิร์ตนะครับในวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นที่แจ้งวัฒนะฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมีบัตรกันแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยพร้อมสนุกใช่ไหมครับ พร้อมแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ คุณจุนเค นิชคุณและคุณโอยอง ครับ เดี๋ยวเชิญทั้งสามคนนั่งได้เลยครับ
ร้อนแรง
เชิญครับ
ร้อนแรง
네.
ร้อนแรง
ร้อนแรง ร้อนแรง เชิญครับ เชิญทั้งสามคนนั่งได้เลยครับเชิญครับ
네, 저희 앉 아주 시기 바랍니다.
ก่อนอื่นเลยสวัสดีทั้งสามท่านอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
네, 안녕 하세
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครั
요.
ับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชื่อว่าทุกท่านไม่มีใครไม่รู้จักอยู่แล้ว แต่เป็นธรรมเนียมฮะแนะนำตัวกับสื่อมวลชน และก็ฮอตเทสชาวไทยกันสักหน่อยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ คุณนิชคุณนะครับ
สวัสดีครับผมอูยองครับ
สวัสดีครับผมจุนเคครับ
เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆตั้งตารอที่จะให้พวกคุณมาเปิดโชว์การแสดงที่เมืองไทยของเราใช่ไหมฮะทุกคน รอไหม รอหล่อหรือหล่อพี่ ถามว่ารอไหมแต่เขาบอกหล่อมาก
รอ는 기 다리다 รอ는 잘생겼다는데 둘 다 이렇게 얘기를 해주셔가지고 너무너무 오래 기다리셨대요, 우리 팬분들이.
ขอบคุณครับ
ครับ เชื่อว่านอกจากแฟนๆตั้งตารอแล้ว ทุกๆคนก็ตั้งตารอที่จะมาเจอกับชาวไทยเช่นกันใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับผมคือเรารอวันนี้มากี่ปีแล้วอ่ะ8แล้วใช่ไหมตั้งแต่ House Party ใช่ไหมครั้งที่แล้วครั้งสุดท้ายเนาะก็ตั้ง8 ปีแล้วทุกคนก็คิดถึงทุกๆคนมากเลยครับให้เขาพูดให้เขาพูด
보고 싶으셨죠? 오래 기다리셨나요?
아까 배운 거
คิดถึงมากเลยครับ ไม่ไม่ได้เจอกันมากเลยครับ
เขาบอกว่าไม่ได้เจอกันนานมากเลยครับ
หา
Yes.
เอาแล้วเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวผมลืมค่ะแป๊บหนึ่ง
Wait, wait, wait a second.
เมื่อกี้สอนไปแล้วแต่จำไม่ได้
ขอแตงโมปั่นหน่อยครับ
แตงโมปั่นแตงโม
คือ
แตงโมปั่น
ปั่น
คือคำประจำของเขาคือพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตก
พรุ่งนี้
แต่ครั้งนี้มา
everybody say พรุ่งนี้
อะ
ฝนจะไม่ตก
ไม่ตกสิครับไม่ตกสิครับ
다들
ฝนจะไม่ตก
예.
อ่ะฝนตกฝนจะตกอ่ะฝนตก
아
비 가 내렸
อ่ะ
ตกไปแล้วครับ
대 요.
ตกไป
너무
비가 내렸대요.
แล้ว
พรุ่งนี้ฝนจะไม่ตก
พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้ฝนจะไม่ตก
พรุ่งนี้
คือวันนี้ตกไปแล้ว เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้
오늘은 비가 내렸으니까 어쩔 수 없고 내일은 진짜 안 내릴 거라 고.
ไม่ตกแล้ว ถูกต้องถูกต้องขอให้ฝนไม่ตก ฟ้าเปิดปลอดโปร่งนะฮะ
เดี๋ยวไปซื้อตะไคร้ดีกว่า
맑은 하늘 이
เออ
แล้วพี่ปักให้
เดี๋ยวไปตลาดไปซื้อตะไคร้ดีกว่า
เดี๋ยวพี่ปักให้ได้ตะไคร้
ได้ได้ได้ดีครับผม
ทุกคนขำทุกคนขำเขาต้องใช้สาวบริสุทธิ์ปักไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดีเจนุ้ยปักให้
บริสุทธิ์เหรอครับ
<laughs> ดิฉันคุณ
ไม่น่าใช่นะ <laughs> หล่อเลยนะ
อุ๊ยเจยองอธิบาย
โอเค
คุณอูยองคุณจุนเคหันมาโอ้เอาล่ะอย่างนิชคุณและคุณจุนเคก็ยังได้แวะเวียนมาเมืองไทยอยู่บ้าง
ครับ ใช่ใช่ใช่
네, 네, 맞습니다.
ครับแต่คุณอูยองก็คือห่างหาย
네. ครับครับ
우 영 씨 는
จากแฟนๆชาวไทยไปถึง 8 ปีเลยใช่ไหม
8 년 만.
8 년 만에 또 오시는 거라고 들었어요.
ครับ
맞나 요?
ครับ 네, 너무 오랜만에 와서 일단은 너무 죄송한 마음이에요.
ไม่ได้มานานมากเลย รู้สึกขอโทษ
ครับคิดถึงแฟนๆชาวไทยไหมฮะคุณอูยอง
태국 팬분들 보고 싶으셨죠?
그럼요, 너무 보고 싶었고 진짜 คิดถึงมากเลยครับ 이고
คิดถึงมากๆเลย คิดถึงมากเลยครับจริงๆ
예, 예, 진 짜 항상 뭐 핫티스트 태국 핫티스트 타이 핫티스트 น่ารักมากเลยครับ
อยากจะบอกกับฮาร์ติสชาวไทยว่าน่ารักมากเลยครับ
네, 너무 보고 싶었어 요.
คิดถึงมากจริงๆเลย
นะครับยังไงแฟนๆชาวไทยก็อยากให้พวกคุณได้มากันบ่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ใช่
자주 와주 셨으면 좋 겠어요.
เนาะใช่ไหม
앞으로는
올게 요.
세 분 다.
자주 올게요.
เดี๋ยวผมจะมาบ่อยๆนะคะ
네.
ครับเชิญเลยครับต้อนรับเสมอครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพูดถึง unit นี้บ้างฮะนิชคุณครับ3คน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
รวมตัวกัน unit นี้ได้ยังไงเป็นยังไงบ้างครับ
คือ เราสามคน เหมือนกับเราชอบ เพลงแนวคล้ายๆกันด้วยแล้วก็พอเราตอนนั้นที่ได้ไปแสดงที่ญี่ปุ่นครั้งหนึ่งอะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเคมีของเราสามคนดีมาก
อ่า อ่า
ก็เลยอยากจะแสดงต่อไปก็เลยทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นมาครับผม
ฮะเห็นบอกมีชื่อแก๊งด้วย
ใช่ครับ
Three Buddies at 2 p.m. เออชื่อแก๊งนี้ยังไงฮะทำไมถึงเป็นชื่อนี้
오후 3 시 라고도 부른다고 하는데 어떻게 이 이 름이 생겼는지.
아, 네, 저희가 회의를 그냥 하다가 제가 오후 3시 어때 이렇게 던졌는데 이게 이제 어떻게 하다 보니까 이제 된 거죠. 이렇게 이름 이 귀 엽 잖아요.
ตอนที่พวกเราประชุมอะครับแชร์ไอเดียกันก็คือ
오후
2 p.m. ภาษาเกาหลีคือ 오후 2시 ใช่ไหมครับ แต่พวกเรา 3 คนก็คือเซตก็คือเซชีโอฮูเซชีอุ้ยแต่รู้สึกว่ามันน่ารักดีก็เลยได้ชื่อนี้โอฮูเซชี Three Buddies มา
คือพูดเล่นๆออกมาแต่ทุกคนในห้องประชุมชอบก็เลยได้ชื่อนั้นมาครับผม
ฮะ อ่าก็เลยเป็นชื่อนี้
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะคุณอูยองครับรวมอยู่ใน unit นี้เป็นไงบ้างฮะร่วมงานกับเพื่อนๆใน unit นี้
아, 뭐 제가 제일 좋아하는 우리 멤버들이고, 예, 형들이고, 그리고 또 각자 솔로로 활동도 많이 바쁜데 어떻게든 그냥 2PM의 이름으로 좀 더 팬분들께 좀 인사를 드리고 싶어서 이렇게 뭉치게 된 것 같아요. 예.
ก็คือถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราจะได้มามีเป็น Three Buddies มีงานให้แฟนๆ ทุกๆ คนด้วยในฐานะ 2PM ด้วย แล้วก็เป็นพี่ๆ และ member ที่ผมรักมากๆ ด้วยอะครับ
นะครับ งานนี้ครับมีชื่อว่า ENWJ
ใช่ครับผม
รู้มาว่าโลโก้มีคนออกแบบอยู่คนหนึ่งนั่นก็คือ นิชคุณของเรานั่นเอง
ใช่ครับ
아,
อ่ะคือ
so cool.
ตอนที่เขาส่งมาให้ผมถามว่าออกแบบให้ได้ไหมผมก็เลยบอกก็เลยคิดดูว่าเราสามคนอ่ะขึ้นเลขสามก่อนอ่ะเลขสามก่อนใช่ไหมฮะ
อ่า
และภายในเลขสามนี้ก็จะมีตัว J นะครับผม
อ่า
นี่คือตัว J นี่คือตัว
นี่
W
ว้าว
แล้วก็นี่ N ก็คือเราสามคน initial ของเราสามคนนะครับผม
ออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ครับผมแล้วคือที่จุดเอาไว้ตรงนี้คือถ้าพลิกแล้วมันก็คือเลขหก
ฮะโอ้โหเห็นไหมล่ะไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่มีคนร้องว้าวตะกี้ <laughs> ลึกล้ำมากลึกล้ำเหมาะสมกับการเป็น
ใช่
Mister Can Do ไหมฮะคนนี้ปรบมือให้หน่อยได้ไหม
ขอบคุณครับ
그래서 역
ฮะ
ขอบคุณครับ
시 우 리의
คุณจุนเคหัวเราะ
Mr. Can Do.
Mister Can Do
We think so too. Mr. Can Do.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเห็นไหมล่ะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ
แต่ไม่ได้ค่าจ้างนะ
근데
อันนี้เล่าให้ฟังหรือว่าบ่นหรือ
บ่นบ่นครับใช่ครับเพราะว่าดีไซน์มาหลายโลโก้แล้วไม่เคยได้เงินสักโลโก้เลยฮะ
บ่น เอาเถอะแต่ได้ใจ
ได้ดีไซน์ด้วยความรักใช่อย่างที่บอกครับใช่
อ๋อ ไม่ได้เงินแต่ได้ใจแฟนๆได้ใจฮอตเทสทุกคนแน่นอนครับตรงนี้นะฮะต้องบอกว่าไม่ว่าจะผ่านมานานเท่าไหร่ทุกคนเป็นไงฮะยังดูทำไมฮะหล่อ
멋있으 시 고
รอหรือ หล่อไม่หล่อ
너무 잘 생기셨 고
ยังดูหล่อดูดี30ยังแจ๋วมากๆเลยนะฮะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงกันบ้างครับ
마음은 20대입니다. 마음은.
แต่ว่าใจผมอะยัง
네.
20 นะคะ
อ๋อเชื่อฮะเชื่อ
운동하고요.
ออกกำลังกายครับ
예, 예, 운 동하고 또 다들 꾸준히 운동을 하고 있고,
อ๋อ
คือทุกๆคนตั้งใจออกกำลังกายสม่ำเสมอ
예, 예. 그러니까 항 상 헬스장에서 자주 만납니다.
เจอที่ฟิตเนสบ่อยมากเลย
หรือไม่ได้นัดกันนะฮะแต่คือไปฟิตเนสเมื่อไหร่ก็บางทีก็มีจุนเคบางทีก็มีชันซองบางทีก็มีเทคแต่คนนี้ไม่ไป
อ๋อ
우영 씨는 잘 안 보인다고, 네.
อ้าว
아니 여기는 이제 그 스트레칭 전문입니다.
ทำไม
คนนี้ไป surfing แทน
스트레 칭 전 문.
เป็นคนคุณจุนเคบอกว่าคุณโอยองเขาตั้งใจ
อ๋อ
stretching มากๆ เป็นโปรเลยจริงๆ ในการยืดตัว stretching เก่งที่สุดเลยคุณอูยอง
อ๋ออุ้ยพูดแล้วไม่เห็นภาพเลยฮะยืดตัวโชว์ให้ดูหน่อย
지금 갑자기
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
스트레 칭 절대 보여달라고 하지 않을 거니 까 네, 걱정하지 마시 라고.
아, ขอบคุณครับ
<laughs>
<laughs> สอนท่าอะไรสักท่าหนึ่งให้กับแฟนๆได้ไหมฮะ ถ้าสมมติจะต้อง
간 단하게
ยืดเส้นออกกำลังกายแบบเนี้ย
안 그렇게 안 하실 거라면서.
ไม่เมื่อกี้บอกว่าจะไม่ได้บอกให้โชว์ไม่ใช่เหรอครับ
ได้ไหม
<laughs> Just
เอาไงดีฮะ
kidding, just kidding, just kidding. 근데 그냥 평소에 앉아 계실 때가 많을 테니까
ในชีวิตประจำวันของพวกเราก็จะนั่งอยู่ใช่ไหมครับตลอด
항상 이 어깨, 팔 관절을 위해서 이거를 연습을 많이 하시면 좋을 것 같다고.
เพื่ออะไรเพื่อแขนข้อต่างๆนะครับ อันนี้
ครับอ่ะโอ้ ว้าว
ก็คือเราต้องจับให้ได้นะครับสองมือมันต้องมาเจอกันแบบนี้
นิชคุณทำได้ไหมฮะ
สำคัญมาก
ไม่ได้ คุณจุนเคทำได้ไหมฮะ ไม่ได้
아니, 근육이 많아 서 그래 요.
แต่เขาเป็นคนตัวอ่อน
전 근육이 많으니 까.
คุณอูยองบอกว่าสองท่านนี้กล้ามเขาเยอะเกินไปมันจะไม่ได้หรอกแต่ผมมาทำได้
อ่ะลองไปทำดูนะฮะทุกคนทำคิดว่าทำได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันแฟนๆก็บอกทำไม่ได้
바로 앞에서 저 도 안 되 는데요라고 얘기해 주셔가지고.
แต่คุณผู้หญิงน่าจะทำกันได้นะลองดูไหมลองดูไหมฮะ
หรอ อ่ะ
ลองดู
คุณพี่ยืนคุณพี่ยืนคุณพี่ยืนหน่อยทำให้โชว์หน่อย ฮะพี่
Try, try, just try.
เออ
อ่ะลองดูครับ
เออ
ได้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 
어.
ว้า
อยู
วโอเค
่ ได้อยู่
오. 오케이, 오케이. 와우.
ใช้ได้ทำลงโซเชียลแท็กพวกเขาหน่อยฮะ
모두들 해서 SNS에 포스팅 하는데 우리 세 분 꼭 태그해서 네, 인증해 주시는 걸로 부탁드렸어요.
ให้เขาดูหน่อย
ขอบคุณมากครับ
ครับ มีหนึ่งเรื่องรู้มาว่าคุณจุนเคเขาอยากจะแบบว่าอินกับเด็ก Gen Z เนาะ Generation Z เนาะ Generation Z นั่นเองอะนะฮะ
어.
เขาก็เลยไปเรียนการถ่ายรูปของเด็กๆมาจริงไหมฮะคุณจุนเค
그렇죠. 저희 또 후배분들 통해서 이제 요즘 MZ 세대들이 이제 사진을 찍는 법을 좀 배웠습니다.
네. ก็คือหลาย ๆ ท่านรุ่นน้องนะครับก็คือสอนมา MC หรือว่าที่ไทยเรียกกันว่า Gen Z ก็คือถ่ายรูปท่าไหนแบบไหนก็คือไปเรียนมาแล้ว
อ๋อ
คือรู้สึกว่า ในนี้จะไม่มีใช่ไหมฮะ
แรงมาก
에이!
แรงเดี๋ยวนะ
나빠
나빴어요. 나빴어요.
นิสัยไม่ดี
뭐 하는 거야?
โชว์มือหน่อยใครที่ผมเรียกน้องได้บ้าง
뭐 하는?
제가 동생 이라고 부를 수 있는 팬분들
โอ้โห
전부 MZ 예요, 전 부.
손 들 어주 세요 라고 하니까 คุณอูยองบอกว่าทุก คนในนี้ MC หมดเลย
Everybody MZ.
อ๋อ
Everybody MZ. MZ, MZ.
다 제 눈 에 는 정말 다들 10대 후반에서 20대 초반 같아 보
MZ. 에브리바디 MZ.
คุณจุนเคบอกว่าในสายตาของผมทุกๆคนนะครับก็คือ
여 요.
MC น้องๆวัย10 20 แค่นี้เอง
โอ้ ยอ่ะเด็ก Gen Z กรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย
환호 소리였습니다.
โกหกกันเก่งจังเลย
오케이.
거짓말 잘한다.
<laughs>
เราสนิทกันเราสนิทกันใช่ใช่แซวกันได้เพราะว่าเราก็เป็นลุงเหมือนกัน
อ๋อแซวกันได้ ถ้าอย่างนั้นคุณจุนเคฮะที่ไปเรียนมามันต้องมีเทคนิคยังไงเหรอฮะบอกหน่อย
아, 제가 알려드릴게요. 이게 사실 그 후면 카메라를 이제 이용해서 쓰는 건데요.
คือจะมีกล้องหน้ากล้องหลังใช่ไหมคะก็คือต้องใช้กล้องหลัง
อ๋ออ๋อ
다 같이 한번 후면 카메라로 다 같이 사진 한번 찍어볼까요?
ครับ
우리 다 같이.
ใช้กล้องหลังถ่ายรูปพร้อมๆกันหมดเลยไหมครับ
อ๋ออ่าอ่า
แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือถ้าสมมติว่าทำท่าแบบนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ถ้าแบบนี้ไม่ได้เลย ธรรมชาติ
อ๋อ แบบนี้
มีคนข้างล่างถามว่านี่คือถูกต้องแล้วหรอ คุณจุนเคบอกว่าห้ามมองกล้องเวลาถ่ายแบบนี้ห้ามมองกล้องห้ามตั้งใจมองกล้อง
อ๋อห้ามมองกล้องด้วย ห้ามด้วยนี่คือเทคนิคฮะ
ทำไมทุกคนดูงงกันจังเลยครับ
이런 스킬 이
ทำไมทุกคนดูงงคือรู้ ไม่รู้จักอะฮะ
รู้เทคนิคนี้ไหมรู้ไหมฮะไม่รู้
คุณจุนเคบอกว่ามองผมมองมาที่ผมเราต้องมองแบบคุยกันอะมอง
อ๋อ
카메라를 보지 말고.
Look at me, look at me. Okay. I know, look, look.
ประมาณนี้
ปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อยฮะ
박수
มันคือเรื่องจริงใช่ไหมครับคุณจุนเค
너무 궁금하 다. 너무 궁금한데요?
ว้า
คุณโอยังบอกว่าอยากรู้มากเลยว่าลูก
ว
จะออกมายังไง
어,
다들 궁금 하시대요.
어. 하하하하.
เป็นรูปแนวแบบไม่ค่อยได้ตั้งใจนั่นเอง
아, 그렇죠. 자연스럽게 하고 광각 렌즈를 써서
광각 렌즈.
광각으로 이렇게 쓰는.
เขาพูดชื่อเลนส์มาอันนึงแต่ยังไม่ทราบว่ามันคือเลนส์แบบไหนซูม
มันเป็นแบบเลนแบบ กว้างอะครับผม
เลนส์
เลนวาย
ไว้
กว้าง
เลนวาย
ไว้ใช่ใช่
ใช้เลนส์วายถ่ายภาพกว้างโดยที่หน้าตาไม่มองใดๆทั้งสิ้นแบบนี้
절대 카메 라는 보면 안 되고.
어,
โอเค
ขอบคุณครับ จุนเค
ปรบมือให้อีกสักครั้งครับ
ขอบคุณครับอุยองครับ
네, 박 수 부탁드립니다.
อุยองครับ
เป็น in trend แบบ Gen Z ที่ทางเกาหลีนะครับแต่ถ้าเมืองไทยถ้าตอนนี้ที่ in trend เลย
ครับผม
นึกถึงอะไรอยู่ไหมฮะนิชคุณ in trend นึกถึงอะไรกันครับตอนนี้
ผม
อะไรนะ เหมือนดูสคริปต์มาเลยอ่ะพี่
หมูแดง
หมูเด้ง
เด้ง
หมูเด้งอ่ะเด้งอะฮะ
หมูเด้ง
หมูเด้ง
ใช
อ๋อฮิป่โปใช่ไหมฮิปโปหมูเด้ง
ฮิปโป ถูกต้อง
หมูเด้งอ่ะนี่ก็หมูเด้ง
หมูเด้ง
무댕
그것도 음식이야.
아, หมูเด้ง
무댕
ครับ
หมูเด้งที่กินกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำใช่ไหม ใช่ไหมนั่นคือหมูเด้งใช่ไหมฮะ
อันนี้คือตัวจริงอันนี้คือคนไทยที่แท้ทรู
<laughs>
แต่ถ้า in trend ตอนนี้คือน้องหมูเด้งน้องฮิปโปแคระ
ครับผม
ที่อยู่สวนสัตว์เขาเขียวนะฮะ
โอ้
น่ารักมากใครๆก็อยากจะไปเจอแล้วก็คิวเยอะมาก เออเขามีเพลงด้วยนะฮะ
무댕 노래
ใช่ฮะ
한번 불러주 세 요.
หมูเด้งร้องให้ฟังหน่อยครับ
ลองให้ฟังหน่อยฮะ
มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมู
마마마 마마마 무댕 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 마 마마마마마 무댕 무댕 무댕.
หมู
ใช่
มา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 หมูเด้ง
ใช่
หมูเด้ง
무댕 무댕 무댕.
아, 리믹스 리믹스 리믹 스 리믹 스.
รีมิกเวอร์ชันแบบรีมิก
รีมิกซ์ <laughs> แบบนี้ถ้าอยากไปเจอไปเจอที่เขาเขียวแต่ที่เมื่อสักครู่นี้นิชคุณบอกว่า เป็นอาหารด้วยเนาะอยู่ในก๋วยเตี๋ยวก็คือหมูเด้ง
ใช่ใช่คือตอนแรกผมคิดนึกว่าคำว่าหมูเด้งคือหมูแดง
อ่า
เพราะว่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะเป็นภาษาเกาหลีเราก็จะเป็นหมูเด้ง
อ่า
เขาเรียกว่าหมูเด้ง เลยไม่รู้ว่าเป็นหมูเด้ง
อ่า
นึกว่าเป็นหมูแดง
อ่า อธิบายคำ หมูเด้งให้เพื่อนๆฟังได้ไหมฮะนิชคุณว่ามันเป็นยังไงอ่ะอธิบายแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากถามแบบนี้ว่าถ้านึกถึงหมูเด้งแบบเป็นอาหารในเมืองไทยมาเมืองไทยรอบนี้ทานอาหารอะไรกันไปแล้วบ้างฮะ
음식 얘기가 나와서 그런데 이번에 오셔가지고 태국 음식 뭐 드신 게 있으신지.
그 망고밥
ຂ້າວ เหนียว
을
아,망고밥.
มะม่วง
예, 여기 또 준비를 해주셔가지고 주최 측
아,
เตรียมให้อะ
에서
네,주 최 측에
ครับ
예.
서 KJ.
พอดีคุณเคเจเตรียมให้
아
네, KJ.
너무 그리웠어 요. 망고밥 ขอบคุณมากครับ
คิดถึงข้าวเหนียวมะม่วงมากๆ
ขอบคุณค่ะ KJ.
Mango rice,
ขอบคุณครับ
mango rice. 아,
망고밥이 제가 먹 어봤던 망고밥 중에 제일 맛있던 망고
예. 저
อร่อย
밥이었 다고 생각합
도
ที่สุดเท่า
니다, 진 짜.
예,
ที่เคยกินข้าวเหนียวมะม่วงมา
태어 나서 지금까지 먹어본 것 중에 제일 맛있었어요.
คุณอูยองบอกว่าหลังจากที่เกิดมาไม่เคยกินข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อยขนาดนี้
ว้าว
ขอบคุณมากครับ
ว้าวคุณอูยองทำแบบนี้กับผู้บริหารเนี่ยเดี๋ยวเขาไปเหมาทั้งสวนมาเลย
아, <laughs> 어? 태국 음식?
아, 팟타이, 팟타이,
อ๋อผัดไท
팟 타이, 팟
อ่ะผัดไทยผัด
ย
타이, แตงโมปั่น
ไทย ครับนี่ชื่อคุณละฮะ
ผมทาน กะเพราไก่ไข่ดาวไป
อ๋อง่ายๆในแบบไทยๆของเรา
ของโปรดผมของโปรดผม
นะฮะแบบนี้เอาล่ะตอนนี้อัปเดตหน่อยแต่ละคนมีผลงานอะไรกันบ้างฝากกับแฟนๆแล้วก็สื่อมวลชนหน่อยได้ไหมครับ
ผมก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มีแฟนคอนอันนี้ แล้วก็มีรายการ กอล์ฟที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ที่เกาหลีนะฮะแล้วก็มีอีกรายการหนึ่ง บอกได้หรือเปล่าเนี่ย เรียกว่า School Lunch Attack นะครับ ที่เราไปบุกโรงเรียน แล้วก็เหมือนกับ ไปทำอาหารให้กับนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยที่เมืองไทย มีแล้วก็มีดาราไทยที่บอกรายการของผมอยู่สัก 4-5 คน ก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม
ปรบมือให้หน่อยสิคะ คนต่อไปคุณอูยอง
저는 최근에 솔로 팬미팅을 또 한국이랑 일본에서 이렇게 하게 돼서 계속 이제 준비 중이었고, 그리고 내년에는 이제 좀 앨범을 내기 위해서 한 6년 정도 준비를 했어요. 그래서 지금 한 7년째 정도 되는데 내년에는 꼭 낼 수 있도록 좀 준비를 하고, 네, 열심히 해보겠습니다.
ก็คือที่ผ่านมานะครับก็คือตั้งใจเตรียม fan meeting ก็คือ fan meeting เดี่ยวที่เกาหลีและญี่ปุ่นมานะครับแล้วก็คือจะบอกว่าผมตั้งใจทำอัลบั้มมากมา 6 ปีแล้วเข้าสู่ปีที่ 7 นะคะหวังว่าปีหน้าจะได้ปล่อยอัลบั้มให้ทุกคนได้พบกันนะคะ
คือตั้งใจทำมา 6-7 ปีแล้วแต่ยังไม่ได้ออก
아마 6, 7년을 준비했기 때문에 노래가 한 50곡 이상은 나오지 않을까라는 생각이 드 네요.
คุณจุนเคบอกว่าน่าจะมีเพลงประมาณ 50 กว่าเพลงหรือเปล่าเพราะว่าตั้งใจเตรียมมา 6-7 ปีแล้ว ในอัลบั้มหนึ่ง
แฟนๆรออยู่นะฮะคุณอูยองครับ
기다리 고 있습 니다. 네.
ครับคุณจุนเคฮะ
네, 저는 최근에 이제 한국에서 오랜만에 싱글 발표하고 Paint This Love라는 노래 싱글 발표하고요.
เย้
그래 서
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนาะที่ปล่อยไป
너무 즐 겁게 한국 활동 정말 감사하게 또 하고 보냈고요. Challenge도 많이 해서 좀 정신이 없긴 했는데 정말 또 새로운 요즘 음악 방송 문화를 또 알게 되고 그러면서 또 공연하고요. 공연 좀 투어, 솔로 투어 좀 돌고 그리고 이제 또 저는 이제 공연 준비와 또 음악을 위해서 또 열심히 준비할 예정입니다. 네.
ก็เลยตั้งใจทำงานกิจกรรมมากๆเลย แล้วก็มี challenge ที่ต้องถ่ายทำกับหลาย ๆ ท่านมาก ๆ ด้วยใช่ไหมครับ ก็คือสนุกสนานมาก ๆ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ ๆ ด้วยนะครับ การที่ไปทำงานในช่องต่าง ๆ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็คือคอนเสิร์ตด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือตั้งใจเตรียมคอนเสิร์ตในความสุขที่ผมรู้สึกอยู่ด้วย
ครับเชื่อว่าทุกผลงานแฟนๆทุกคนรอคอยฮอตเทสทุกคนรอคอยใช่ไหมฮะ รอคอยอยู่แล้วเอาล่ะทั้ง3ท่านครับวันนี้มีอีกหนึ่งช่วงเวลาสุดพิเศษด้วยนะฮะที่ให้กับ
ครับผม ครับผมใช่
Lucky Fan 20 ท่านจะได้มา fansign กับทั้ง 3 ท่านเล็ยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนฮะเดี๋ยวให้ทั้ง3ท่านไปเตรียมตัวกันสักครู่ปรบมือให้กับทั้ง3ท่านอีกครั้งครับ
ก ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
네.
เด็ก